बाहुं सहस्रमभिनिर्मित सायुधन्तं गिरिमेखलं मुदित घोरससेनमारं दानादिधम्मविधिना जितवा मुनीन्दो तं तेजसा भवतु ते जयमङ्गलानि।
ขอเจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้รายการท่องแดนพุทธภูมิก็ได้มาพบปะกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง โดยปกติก็จะมีการเว้นระยะประมาณ สามถึงสี่ วัน ก็จะมีการลงคลิป คราวนี้พาท่านทั้งหลายไปชมพุทธสถานอีกแห่งหนึ่ง ในอำเภอ Gaya รัฐพิหารประเทศอินเดีย พุทธสถานแห่งนี้อยู่ที่หมู่บ้านอาโรปู
मतद्धयखं खन्ति सुदन्त विधिना जितवा मुनि।
พวกเราได้เดินทางไปในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในช่วงเวลาประมาณสักบ่ายสามโมง โดยมีพระสงฆ์ที่ไปด้วยกันก็คือสามรูป รูปแรกก็คือพระมหาสมปอนสุกิตโตเจ้าวาดวัดพระขาวพันนารามนครเวียงจันทร์ รูปที่สองก็คือพระอาจารย์พันทองโพมีชัยเจ้าวาดวัดจันทปาลานนครเวียงจันทร์เหมือนกันรูปที่สามนั้นก็คือพันเต อาซิสกุมารซึ่งเป็นพระสงฆ์อินเดียมาจากนาลันทา โดยมีโชเฟอร์ ที่เราเหมาไปชื่อว่าสากัตกุมาร ได้เดินทางออกจากพุทธ Gaya เพื่อมุ่งตรงไปยังหมู่บ้านแห่งนี้ระยะทางก็ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร
भवतु ते जयमङ्गलानि।
เพื่อให้ทุกท่านได้ทราบว่าพุทธสถานแห่งนี้ตั้งอยู่ตรงไหนในประเทศอินเดีย จึงขออนุญาตนำพาทุกท่านไปเริ่มต้นที่สนามบินสุวรรณภูมิ อันเป็นจุดศูนย์กลางของการเดินทาง จากนั้นก็มุ่งตรงไปทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ตรงนี้เราเรียกว่าชมพูทวีปปัจจุบันก็คือประเทศอินเดียนี่เอง จุดที่จะพาทุกท่านไปชมนั้นก็คือหมู่บ้านอาโรปู อำเภอ Gaya รัฐพิหาร ในการเดินทางไปนั้นก็ประสบปัญหาความสับสนอยู่มิใช่น้อย เนื่องจากว่าหมู่บ้านอาโรปูนั้นมีอยู่หลายที่ เราจึงหลงทางไปหมู่บ้านอาโรปูอีกแห่งหนึ่งซึ่งค่อนข้างไกลประมาณเกือบสี่สิบกิโลเมตรเลยทีเดียว สุดท้ายก็ไม่มีอะไร ก็เลยสอบถามชาวบ้านแล้ววนกลับมาที่นี่อีก กว่าจะหาเจอว่าหมู่บ้านแห่งนี้เป็นที่ตั้งของพุทธสถานเนี่ยก็ใช้เวลานานพอสมควร สิ่งที่ตามมาก็คือค่ารถที่เราเหมาก็ไม่ได้ราคาเดิม นั่นหมายความว่าเราจะต้องจ่ายเพิ่ม แต่ก็ไม่เป็นไร เพื่อเป็นข้อมูลให้ท่านทั้งหลายได้ไปชมพุทธสถานแห่งนี้ ก็ยินดีที่จะจ่ายเพิ่มให้โชเฟอร์ หมู่บ้านอาโรปูที่เราจะไปเนี่ย ความจริงก็คือตั้งอยู่เยื้องๆกับปั๊มน้ำมันสีเขียว ซึ่งอยู่ฝั่งด้านซ้ายของถนน เราก็เลี้ยวขวาเข้าไปในหมู่บ้านซึ่งเทคอนกรีตหรือปูซีเมนต์ แต่ว่าก็เป็นถนนเลนเดียวก็ค่อนข้างแคบนิดนึง ภายในหมู่บ้านนั้นก็ค่อนข้างหนาแน่นผู้คนก็คับคั่ง แต่ว่าต่อให้คับคั่งผู้คนเยอะขนาดไหนอินเดียนี่ก็มีสิ่งหนึ่งนั่นก็คือต้อนรับนักท่องเที่ยวไม่เป็นอันตราย ยกเว้นแต่ว่ามีเหตุการณ์จลาจลอันนั้นก็เป็นเรื่องสุดวิสัย เมื่อขับรถมาได้ภายในหมู่บ้านพอสมควรแล้วก็ไม่มีเส้นทางที่จะต้องเดินทางไปต่อสุดท้ายเราจะต้องเดินเพื่อที่จะเดินตรงไปท้ายหมู่บ้านซึ่งเป็นที่ตั้งของพุทธสถานที่จะพาทุกท่านไปชม จุดที่ทุกท่านเห็นขณะนี้เนี่ยมีสามรูชาวบ้านเอาดินเหนียวมาผสมกับหญ้าแห้งทำขึ้นมาตรงนี้เนี่ยก็คือไว้ให้ปศุสัตว์กินหญ้านั่นก็คือชาวบ้านนั้นก็จะเอาอาหารยัดใส่ลงไปข้างล่างแล้วให้ ปศุสัตว์เช่นวัวหรือแพะหรือแกะยื่นปากลงไปกิน เพื่อไม่ให้แย่งกันว่างั้นเถอะสรุปว่าสามตัวกินพร้อมกันได้อันนี้ก็เป็นไอเดียของชาวบ้านที่หมู่บ้านอาโรปูแห่งนี้ จากนั้นก็นำพาท่านทั้งหลายเดินทางต่อตรงบริเวณนี้เนี่ยก็เป็นหินโบราณก็น่าจะเป็นฐานพระพุทธรูปหรืออย่างใดอย่างหนึ่งก็เอามาวางไว้ตรงนี้วันที่เราไปนั้นก็ลูกเล็กเด็กแดงมาต้อนรับมาเดินกันเป็นขบวนเลยทีเดียวชาวบ้านหมู่บ้านแถวนี้ก็เลี้ยงปศุสัตว์เช่นวัวหรือควายโดยการมัด ติดกับที่แล้วก็หาภาชนะใส่อาหารให้เพื่อที่จะรีดนมนำมาบริโภคนั่นเอง เราเดินผ่านชาวบ้านมาได้สักระยะหนึ่งก็จะมีสระน้ำอยู่ฝั่งทางด้านขวาเป็นสระน้ำขนาดใหญ่ของชาวบ้านจากนั้นก็เดินทะลุมาถึงท้ายหมู่บ้านซึ่งไม่มีทางรถยนต์เข้ามาเป็นอาคารสีชมพูท่านทั้งหลายมีอยู่ชั้นเดียวบริเวณด้านหน้าก็ทำเป็นสัญลักษณ์สวัสติกะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่ชาวฮินดูแม้กระทั่งพุทธศาสนาในยุคแรกๆก็นิยมใช้เหมือนกันรวมทั้งศาสนาเชนด้วยนี่แหละคือจุดที่จะพาท่านทั้งหลายมาชมในวันนี้ เมื่อผ่านประตูเหล็กเข้าไป จุดที่ทุกท่านจะได้เห็นนั้นก็คือเป็นอาคารสีเขียวตรงนี้เป็นวัดฮินดู ประจำหมู่บ้านจุดที่พาท่านทั้งหลายมาชมนั้นก็คือพระพุทธรูปปางปรินิพพานนั่นเอง พระพุทธรูปองค์นี้น่าแปลกกว่าองค์อื่นๆนั่นก็คือโดยทั่วไปพระพุทธรูปในลัทธิหารนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระพุทธรูปที่ทำจากหินดำแต่ว่าองค์นี้ทำจากหินทรายแดงจึงกำหนดอายุคาดว่าจะเป็นสมัยคุปตะก็คือประมาณพ.ศ. หนึ่งพัน ความยาวขององค์พระนั้นก็คือประมาณเจ็ดฟุตนอนหันพระเศียรไปทางทิศใต้สอบถามชาวบ้านว่านำมาจากไหนชาวบ้านบอกว่าขุดพบตรงบริเวณนี้แหละเพราะว่าเดิมทีตรงนี้เป็นซากโบราณสถานเมื่อมีการรื้อถอนบริเวณแถวนี้ก็ได้พบองค์พระและก็โบราณวัตถุหลายชิ้นเลยทีเดียวจึงนำมาประดิษฐานไว้ตรงนี้จากนั้นก็มีการสร้างวัดฮินดูขึ้นมาแล้วก็มีการสร้างกำแพงล้อมรอบด้วยเพื่อความปลอดภัยเหนือพระเศียรมาทางด้านล่างนั้นก็จะมีรูปลักษณะเหมือนกับพระอานนท์กำลังยืนร้องไห้อยู่แล้วก็ที่พระบาทนั้นก็จะมีรูปแกะสลักทำการบูชาอยู่เราจึงถือโอกาสได้กราบไหว้สักการะบูชาเป็นเบื้องต้นก่อน
วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโต
นอกจากจะมีพระพุทธรูปแล้วบริเวณรายรอบนั้นก็มีโบราณวัตถุหลายชิ้นเช่น ลักษณะของสถูป มองแล้วคล้ายๆกับวัดฮินดูแต่ความจริงก็เป็นของพุทธศาสนาสังเกตให้ดีจะมีพระพุทธรูปปางยืนประทานพรอยู่ด้วยก็เอามาประดิษฐานอยู่บริเวณด้านเหนือของพระพุทธรูปปางปรินิพพานตรงนี้บริเวณพระบาทของพุทธรูปปางปรินิพพานก็มีการนำเอาสถูปขนาดเล็กทำจากหินดำมาประดิษฐานไว้ตรงนี้ด้วยเป็นสมัยปาละก็คือประมาณพ.ศ. หนึ่งพันสามร้อย ถึงพ.ศ. หนึ่งพันหกร้อย เป็นสถูปขนาดเล็กที่เป็นที่นิยมสร้างส่วนรูปเคารพนี้น่าจะเป็นพระศิวะกับพระนางปารวตีก็ทำจากหินดำเหมือนกันแต่ว่าสึกกร่อนเสียหายชาวบ้านก็เอาแป้งสีส้ม มาแปะเพื่อบูชา นอกจากจะมีพระพุทธรูปปางปรินิพพานแล้ว ภายในวัดฮินดูแห่งนี้ก็มีการเก็บรวบรวมโบราณวัตถุทางด้านพุทธศาสนาไว้หลายชิ้น อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยก็เป็นพระโพธิสัตว์ แต่ว่าเหลือแค่ฐานตรงบริเวณที่เป็นดอกบัว พระบาทขวานี้หย่อนลงมาที่พื้น ก็เอามาวางไว้ตรงนี้ทำจากหินดำ รูปแกะสลักรูปต่อมานี้ก็น่าจะเป็นพระพุทธรูปก็เหลือแค่ฐานเหมือนกัน แกะได้สวยงามเลยทีเดียวในสมัยปาละ รูปต่อมานี้ ก็น่าจะเป็นพระโพธิสัตว์ สังเกตดูก็จะมีรองเท้า ต่อมาก็จะเป็นหมู่ของสถูปหิน แตกหักเสียหายก็มาเรียงไว้ตรงบริเวณนี้ โดยเฉพาะตรงบริเวณที่อาตมาชี้อยู่ตรงนี้เนี่ยก็เป็นแผ่นหินแล้วก็แกะสลักเป็นพระพุทธรูปองค์เล็กๆ เยอะเลยทีเดียว แกะสลักเป็นพระพุทธรูปปางขัดสมาธิ พระสถูปที่ทำจากหินดำมีเยอะเลยทีเดียวนับได้ประมาณสิบกว่าสถูป ส่วนนี้ก็เป็นชิ้นส่วนของพระโพธิสัตว์แตกหักเสียหายก็มาวางไว้ตรงนี้ ต่อมานี้ก็เป็นพระพุทธรูปที่แกะสลักองค์เล็กๆ มีเยอะเลยทีเดียว สลับกับสถูปขนาดเล็ก ซึ่งเป็นหินดำที่อาตมาหมุนอยู่ตรงนี้เนี่ยสังเกตดูทั้งสี่ด้านก็จะมีพุทธรูป ปางขัดสมาธิก็แกะไว้ที่สถูปด้วย ส่วนชิ้นนี้ก็จะเป็นโบราณวัตถุที่ค้นพบภายในบริเวณพุทธสถานแห่งนี้จากนั้นพวกเราก็วนกลับมาสักการะบูชาพระพุทธรูปปางปรินิพพานอีกครั้งหนึ่ง อาตมาได้สำรวจพุทธสถานที่รัฐนี้มาเยอะเลยทีเดียว พระพุทธรูปที่หายากในรัฐนี้ก็คือพระพุทธรูปปางปรินิพพานแทบจะหาไม่มี ก็จะเห็นเฉพาะภายในหมู่บ้านนี้เท่านั้นที่เป็นองค์ใหญ่ขนาดนี้ ที่น่าสนใจก็คือแทนที่จะทำจากหินดำก็กลายเป็นหินทรายแดง ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมากๆเพราะหินทรายแดงนั้นไม่เป็นที่นิยมมาแกะสลักพระพุทธรูปในสมัยราชวงศ์ปาละที่ปกครองรัฐพิหารและเบงกอลส่วนใหญ่ก็จะเป็นหินดำ จากนั้นนำพาท่านทั้งหลายออกจากหมู่บ้านตรงมายังสระน้ำขนาดใหญ่ พวกเราก็เดินมาด้วยกันโดยมีพันเตอาซิตกุมารซึ่งเป็นพระชาวอินเดียเดินนำหน้ารวมทั้งอุบาสก ที่เป็นชาวบ้านก็เดินเพื่อพาพวกเราไปชมโบราณวัตถุชิ้นต่อมาด้านหลังของหมู่บ้าน ตรงบริเวณนี้เนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านกำลังตีข้าวก็จะเห็นกองฟางกระจายอยู่เป็นจุดเป็นจุดข้าวนั้นก็มีทั้งที่ชาวบ้าน ใช้มือตีและใช้เครื่องจักร มาสีเหมือนเมืองไทยของเรา จุดที่ท่านทั้งหลายกำลังเห็นอยู่ขณะนี้เนี่ยก็คือรูปแกะสลักที่ทำจากหินดำ นำมาประดิษฐานไว้ตรงนี้รูปแกะสลักองค์นี้นี่น่าสนใจมากท่านทั้งหลายเพราะไม่ใช่พระพุทธรูปไว้ทรงผมเป็นมวยสูงขึ้นไปแล้วก็เส้นผมยาวหยักโศกเลยทีเดียวพระพักตร์นั้นถูกทุบทำลายเสียหายแต่ว่าประภามณฑลด้านหลังก็ยังชัดเจนอยู่เป็นรูปต้นโพ จึงเป็นไปได้ที่อาจจะเป็นพระศรีอริยเมตไตรซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตหรืออาจจะเป็นเทพในศาสนาฮินดูก็ไม่อาจจะคาดเดาได้ความสูงก็ประมาณหกฟุตเศษๆถามชาวบ้านว่าองค์พระนั้นนำมาจากไหนเขาก็บอกว่าในขณะที่มีการขุดสระนั้นก็ได้พบองค์พระนอนคว่ำอยู่ก็เลยนำมาประดิษฐานไว้ตรงนี้ เพื่อป้องกันการสูญหายก็มีการก่ออิฐโบกปูนทางด้านหลังทับไว้ไม่ให้ องค์พระนั้นล้มเสียหายไปนี่ก็เป็นโบราณวัตถุที่สร้างในสมัยราชวงศ์ปาละทำจากหินดำเหมือนกัน เราได้มาชมโบราณวัตถุชิ้นนี้พอสมควรแล้วจากนั้นก็ได้เดินทางกลับ นี่ก็คือทัศนียภาพมุมสูงของหมู่บ้านอาโรปูนำพาท่านทั้งหลายมาชมในวันนี้หมู่บ้านตรงนี้นั้นจะต้องมีซากพุทธสถานอย่างแน่นอนเพราะมีการพบพระพุทธรูปพระโพธิสัตว์และสถูปขนาดเล็กเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวแต่ว่าเพราะกาลเวลาที่ยาวนานชาวบ้านก็เลยได้รื้อถอนโบราณสถานจนกระทั่งเสียหายหมด โบราณวัตถุก็เลยเอามาเก็บรักษาไว้ในวัดฮินดูท้ายหมู่บ้านอย่างที่นำพาท่านทั้งหลายชมไปแล้วนั้น ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอในคราวครั้งนี้ ท่านใดที่เห็นว่ารายการท่องแดนพุทธภูมิมีสาระมีประโยชน์สามารถสมัครเป็นสมาชิกของช่องได้เดือนละห้าสิบบาท ขออนุโมทนาล่วงหน้าขอเจริญพร